Hi, this is Wati. I'm back for For Fun Tinglish or For Fun English. We will see each other every Saturday, but today is Tuesday, but it's okay that we can see each other again. I never go away. I miss you a lot, okay? สวัสดีครับผม ผมวาทีมูนิตะกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับรายการ For Fun Tinglish หรือ For Fun English เราจะเจอกันทุกวันเสาร์แต่วันนี้เป็นวันอังคารไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาสมาเจอกันนะครับผมเรียนรู้ภาษาอังกฤษสนุกสนานกับพี่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดหรือสะอาดนะครับว่าเราใช้คำว่าสะอาดในภาษาอังกฤษได้ยังไงบ้างได้กี่รูปแบบนะครับผม ดูคำว่าสะอาดแล้วคำที่เกี่ยวข้องนะครับผมคำแรกนะครับ เป็นคำกริยาทำความสะอาดทำความสะอาดทำความสะอาด clean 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 หน้าที่ที่สองนะครับคำว่าสะอาดเหมือนกัน แต่เป็นคำคุณศัพท์นะครับผมมีหน้าที่ขยายคำนาม ก็คือสะอาด สะอาด สะอาดเหมือนกันนะครับ ก็ clean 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 เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูคำกริยาวิเศษณ์หรือคำที่มีหน้าที่ขยายคำกริยาที่แปลว่าอย่างสะอาด อย่างสะอาด อย่างสะอาด cleanly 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 ความสะอาด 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 cleanliness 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 มาดูตัวอย่างประโยคนะครับผม เขากำลังทำความสะอาดรถของเขา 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 He's cleaning his car. He's cleaning his car. He's cleaning his car. รถของเขาสะอาด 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 His car is clean. His car is clean. His car is clean. เขากวาดพื้นอย่างสะอาด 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 He sweeps the floor cleanly. He sweeps the floor cleanly. He sweeps the floor cleanly. ความสะอาดของรถสดชื่น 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 Cleanliness of the car is fresh. Cleanliness of the car is fresh. Cleanliness of the car is fresh. เห็นไหมครับคำว่าสะอาดเนี่ยมีหน้าที่หลายอย่างเป็นทั้ง คำนาม คำกริยาวิเศษขยายกริยา คำคุณศัพท์ หรือ adjective ขยายนาม หรือคำนามนะครับ ความสะอาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และทุกคนต้องการความสะอาด ดังนั้นเราต้องสะอาด ทำตัวเองให้สะอาด ทำคนรอบข้างให้สะอาด ทำสังคมให้สะอาดด้วยนะครับ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสะอาด มีความสุข ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ สะอาดภายนอกไม่พอนะครับ ต้องสะอาดจากภายในด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ clean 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 สะอาด cleanliness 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 ความสะอาด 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 cleanly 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 อย่างสะอาด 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 วันนี้พี่หนึ่งก็ต้องพบกับพวกเราแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันอาทิตย์ต่อไปนะครับ มีเวลาก็จะมาเจอกันทุกที อย่าเพิ่งเบื่อเสียก่อนนะครับ I have to say goodbye for now. See you next time. Don't be bored with me, okay? Goodbye for now. Bye bye.